สวัสดีครับมีเรื่องราวทําให้แฟนคลับน้องลิซ่าค่อนข้างเป็นห่วงสุขภาพของเธออีกแล้วฮะเป็นห่วงมากพอสมควรเลยทีเดียวแหละในขณะที่สาวเจนนี่แบล็คพิงกก็น่าเป็นห่วงเช่นเดียวกันนะครับสงสัยเธออาจจะรับรู้ดราม่าก,ก็ได้นะที่ฝั่งเกาหลีเขาดราม่ากเกี่ยวกับการแต่งตัวของเธอตอนนี้กันเรื่องราวจะเป็นยังไงมาดูกันครับมาดูที่น้องลิซ่าก,ก่อนเลยเมื่อคืนมีคนเจอน้องลิซ่าหน้าตึกของ YG ก็มากับชุดสีขาวเหมือนเดิมนะครับคาดว่าน่าจะเป็นชุดเดียวกับร้านอาหารที่เธอไปทานชื่อร้านครับผมที่มีน้องมินนี่แห่งวงจีไอเดินไปด้วยที่เห็นน้องลิซ่าเอาเชือกรองเท้ามาทาเป็นเข็มขัดนั่นเองซึ่งเวลาที่เจอน้องลิซ่าหน้าตึกวาจีคาดว่าเวลาประมาณตีหนึ่งนะครับน้องลิซ่าเพิ่งทํางานเสร็จออกจากตึกหลายคนก็เลยค่อนข้างเป็นห่วงสุขภาพของน้องลิซ่าเพราะก่อนหน้านี้ก็มีคนเห็นน้องลิซ่าตอนเดินเข้าตึกแล้วก็เหมือนกับขามีสะดุดนิดนึงนะฮะแฟนคลับหลายคนตอนนั้นก็กังวลว่าเอ๊จะขาเจ็บหหหรืืออเเเปลล่าาาพดดินดนนนูมง้ํักท เาได้ไม่เต็มที่แล้วยิ่งมารวมกับภาพตอนนี้ที่ออกมาจากตึกว g จีของตีหนึ่งนะฮะก็คาดว่าน่าจะทุ่มเทฝึกซ้อมอย่างหนักจริงๆอย่างตอนเป็นเด็กฝึกวันหนึ่งก็ซ้อมส10กว่าชั่วโมงใช่ไหมครับยิ่งตอนนี้ประสบความสําเร็จแล้วใกล้ออกเพลงใหม่ขนาดนี้แล้วอาจจะต้องซ้อมหนักกว่านั้นก็ว่าได้ซึ่งสื่อเกาหลีก็คาดการกันไว้ว่ายังไงครึ่งปีหลังต้องมาแน่นอนครับกับการปล่อยเพลงใหม่ของวง b l a c k พิงคหรือว่าคัมแบ็กก็เป็นสิ่งที่แฟนคลับหลายคนค่อนข,ข้างห่วงสุขภาพของสาวลิซ่านะครับเพลงใหม่มาก ันน,นี้นี่แค่สุขภาพกายนะยังไม่รวมสุขภาพจิตทั้งหลายที่น้องลิซ่าอาจจะต้องอเผชิญอีกจากเราแอนตี้ไทยและเทศทั้งหลายเนี่ยแหละครับแต่ก็ยังดีนะครับที่น้องลิซ่านั้นได้รับกําลังใจอย่างล้นหลามจากครอบครัวแล้วก็แฟนคลับทั้งหลายรวมถึงเพื่อนๆด้วยแต่น้องลิซ่าก็เคยพูดถึงเกี่ยวกับแอนตี้ไว้ด้วยนะว่าเธอเชื่อว่ามันเป็นเรื่องของเวนกรรมอาจจะเป็นเพราะชาติที่แล้วมีอะไรหรือเปล่าชาตินี้น้องเลยต้องมาชดใช้แล้วก็เชื่อว่าทุกอย่างมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญตอนนั้นมีคนไปสัมภาษณ์แม่น้อง กรับทุกคนก็เป็นห่วงน้องจริงๆนะอีกคนหนึ่งที่น่าเป็นห่วงเช่นเดียวกันนะครับกับสาวเจนนี่แบล็คพิงคคือไม่กี่วันก่อนสาวเจนนี่โดนดราม่าหนักมากจริงๆครับเป็นดราม่าเรื่องการแต่งตัวของเธอเนี่ยนะ,ะข่าวเขาเขียนเกี่ยวกับว่า,าแฟชั่นการแต่งตัวที่เสื้ออยู่ใต้ราวน้าอกนิดนึงเนี่ยแล้วก็เห็นดาราศิลปินเคป๊อปหลายๆคนเขาใส่กันกําลังเป็นที่ถกเถียงอย่างมากในโลกอินเทอร์เน็ตของเกาหลีใต้เ <c oughs> ขียนประมาณว่าแฟชั่นผู้ชายเนี่ยมันไม่ค่อยเปลี่ยนแปลงสักเท่าไหร่นะมันก็ยังดูดีเหมือนเด เยพิ่่มขึ้นือๆหลายครั้งรู้สึกไม่สบายใจที่จะมองเห็นเลยทีเดียวนี่เป็นสาเหตุที่ไอดอลผู้หญิงทั้งหลายเนี่ยโดนลดเกรดลงมันเหมาะสมไหมกับการที่ต้องใส่แฟชั่นแบบนี้แล้วทําให้ยกแขนหรือว่าแสดงท่าทางต่างๆได้ไม่สบายใจซึ่งคอมเมนต์ชาวเน็ตเกี่ยวกับหัวข้อน,นี้ต้องบอกว่ารุนแรงมากนะครับในเกาหลีใต้เรื่องการเหยียดคนนี่พี่แกไม่เคยน้อยหน้าเลยจริงๆแม้แต่สาวเจนนี่ก็ไม่มีข้อยกเว้นนะครับซึ่งต้องบอกว่าคอมเมนต์นั้นค่อนข้างหยาบคายมากนะครับแล้วก็เป็นคําดูถูกเหยียดหยามเพศหญิงโดยเฉพาะเจน Black นี่แบล็กเพลงนี้ ะะบางคนถึงขนาดบอกว่าถ้าเกิดเจอผู้หญิงแต่งตัวแบบนี้ในประเทศเขานะจับโกนหัวไปแล้วซึ่งแฟนคลับหลายคนก็ออกมาปกป้องนะครับบอกว่าที่เจนนี่ใส่อยู่เนี่ยมันอยู่ฮาวายนะอยู่ที่ทะเลด้วยอยู่บนชายหาดด้วยจะให้แต่งตัวยังไงล่ะซึ่งล่าสุดก็ดูเหมือนสาวเจนนี่จะรับรู้หรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับมีภาพล่าสุดของเจนนี่ที่เกาหลีใต้ออกมาปรากฏว่าเจนนี่นั้นแต่งตัวมิดชิดต,ตั้งแต่หัวจะลดเท้าเลยนะครับขนาดบริเวณแขนยังเป็นเสื้อแขนยาวปิดทับเลยเรียกได้ว่าเห็นแค่มือกับใบหน้าจริงๆนะครับที่เป็นผิวของเจนนี่ นอกนั้นเป็นเสื้อผ้าไปหมดสงสารจริงๆนะครับบางทีการเป็นศิลปินไอดอลมันไม่ง่ายเลยนะโดยเฉพาะประเทศที่มีกฎเกณฑ์เยอะๆแบบเกาหลีใต้นะครับรวมถึงบรรทัดฐานทางสังคมต่างๆอีกตัง้ตงหากก็ขอให้ทั้งสุขภาพกายและสุขภาพจิตของสี่สาวแบล็คพิงคแข็งแรงโดยดีแล้วกันเนาะแฟนคลับทุกคนพร้อมเป็นกาลังใจให้พวกเธอครับท่านผู้ชมมีความคิดเห็นอะไรก็แสดงไว้ได้เลยนะครับขอบคุณครับ